หมายเลข 2
หมายเลข 2 ค่ะ น้องเจมส์ค่ะ ออกมาหน้าเวทีได้เลยนะคะ แล้วก็เชิญน้องพัชพลอยและคุณอาร์ตนะคะ มอบรางวัลเงินสดเกียรติยศให้กับน้องเจมส์ผู้ที่เป็นหนุ่มเนื้อหอม ทองเนื้อเก้าประจำปีนี้ค่ะ
อันนี้คือพยายามสวย
ไม่หนุ่มเนื้อหอมที่เราพูดไปอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับรางวัลเลยนะคะ พูดเฉยๆ โอ้โห
นอกจากเงินรางวัลแล้วยังมี power bank แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะ มีพระให้ด้วยนะกันผีนะคะ
อย่าหันมาทางดิฉันค่ะ เป็นพระนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นตำแหน่งหนุ่มสุดฮอต
ช่วงนี้เป็นการแจกของ
ได้แก่
ของรางวัลของชำรวย
นะคะน้องเจมส์กรุณา
จากน้องพัชพลอยเรือนดาหลวงค่ะ
เราจะได้แบ่งกับพิธีกร
Miss Tourism International
โอ้โหน้องเจมส์ได้ทั้งพระนะคะ หลวงพ่อพัดเกจิอาจารย์ที่ได้รับฉายานามว่าเป็น 20 พระที่เก่งกาจมากในตอนนี้ รางวัลที่สองค่ะ ได้แก่รางวัลนะคะ
แทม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 
กลิ่นตัวยอดเยี่ยมแห่งปี กรี๊ดทำไมคะ เหมือนจะได้เองเหรอคะ
ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมาค่ะ
เป็นกลิ่นอโรมาเทอราปีค่ะ เป็นรางวัลนะคะ ผู้ที่เต้นได้ยั่วเย่ที่สุดแห่งปี
อุ๊ย
เต้นยั่วเต้นดี
ถ้าใครได้รางวัลนี้ต้องเต้นให้ดู
ต้องเต้นให้ดูค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้
ใช่ค่ะ เราจะเรียกมาทั้งหมด 3 รางวัลค่ะ
ค่ะ
ใครที่กล้าเดินออกมาแล้วเต้นโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่
ลุกแล้ว
เราจะให้รางวัลนี้ไปครอบครอง หมายเลข1ใน 3ที่จะได้เข้ารอบได้แก่หมายเลข
หมายเลข
5 4 แล้วก็ 7ค่ะ ออกมาสามหมายเลขค่ะ
พี่จี
5 4 7
จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับรางวัล
หมายเลข 4นี่หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข อันนี้หมายเลข 5ค่ะ อันนี้หมายเลข 5
ผับล่วงค่ะผับล่วงหมายเลข
อันนี้หมายเลข 5 อันนี้หมายเลข 4อันนู้นหมายเลข 7
ตกบุรีบุรีตก
ตึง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 โอเค รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 4ค่ะ ขอบคุณทั้งสองหมายเลขเชิญกลับกุฏิได้ค่ะอ๋อศักยภาพมันต้องออกมาจากภายในเลยค่ะ ขึ้นมาถึงเวทีเพลงยังไม่มาน้องก็เต้นเลยค่ะเห็นไหมล่ะคะนี่แหละค่ะคือตัดสินอย่างยุติธรรม
ที่ตีลังกาไปคืออะไร
นี่คือตัดสินอย่างยุติธรรมได้แก่น้องต้องหมายเลข 4น้องพัชพลอยมอบ
จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเต้นแล้วเสื้อหลุดนี่ได้สองซอง
ได้สองซองค่ะ
เสื้อไม่หลุด
ใช่ค่ะเป็นซองรางวัลแล้วก็เป็นซองทอดผ้าป่าค่ะ
นางแกล้งนางแกล้งมาถอด
ยังเหลืออีกกี่รางวัลนะ
ยังเหลืออีกทั้งหมด 130 รางวัล
โอ้โหเยอะมาก
แต่เนื่องจากแขกเรากลับไปหมดแล้ว เหลืออีก 2 รางวัลสุดท้ายค่ะนะคะ เป็นรางวัลแต่งกายงามฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี เธอได้มาด้วยการแต่งกายที่ดูดีมีชาติตระกู มีเชื้อชาติ มีเผ่าพันธุ์ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของเธอ
เผ่าพันธุ์อะไร เผ่าพันธุ์อะไรพันธุ์อะไร
พิทบูค่ะ
รู้เลย
เธอคนนี้นะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลข
52ค่ะ
อายุ
อายุค่ะคุณพี่ ตกใจกันเลยทีเดียว เธอคนนี้นะคะมีฉายานามว่า
ว่า
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
นี่
ใจจริงรุ่มร้อนเหมือนดังเหล็กแข็ง
ผล
ชายตามตื้อตามจีบ
อุ้ย ยาวไป
ได้แก่หมายเลข7คุณจีน่า หลอกให้ดีใจเดี๋ยวหลอกให้ดีใจ
เอาสรุปแต่งกายยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงเหรอสรุปฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงค่ะดิฉันประกาศผิดขอโทษทีค่ะพบกันใหม่ปีหน้า
ประกาศแล้ว
อะไรนะคะ
ประกาศแล้วห้ามเปลี่ยน
ประกาศแล้วขอ
ขึ้นประท้วงเลยเหรอคะ
ค่ะประกาศแล้วห้ามเปลี่ยน
ได้แก่นายสินสุภา หรือว่าไอ้น้อยนะคะไอ้น้อยรับรางวัลค่ะ คุณพี่คะเชิญโชว์ชุดก่อนค่ะวันนี้เธอมาในค็อกเทลเป็นลาตีคนอื่นนะคะใส่ลาตีแต่เธอใส่ลาตายนะคะ ซองนี้นะคะเป็นซองทำบุญครบ100 วันของเธอค่ะ
ขอแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ได้ไหมคะที่อยู่ในงานมิสแกรนด์แล้ว
มาค่ะคุณจีมาอีกค่ะมาอีกค่ะ
แนะนำตัวพี่ไป
แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์หน่อย
เขาห้ามใช้เขาห้ามใช้
อะไร
ห้ามใช้ทำไมคะเราเป็นอะไรคะนางงามจักรวาล
อ๋อ เป็นนางงามพร้อมใช้แต่พี่ก็ห้ามใช้ค่ะ100 วันพอดีถือว่าเงินนี้เป็นเงินบังสกุลค่ะโอ้โหขอบพระคุณคุณพี่อาร์ตและน้องพัชชาด้วยที่ให้เงินต่อลมหายใจคุณพี่เขา
เป็นแบงค์หรือเป็นเหรียญเขย่าค่ะแม่แบงค์หรือเหรียญ
เป็นเหรียญเอาไว้อมค่ะพอดีว่าตอนตายไม่มีใครใส่ปากให้ท่านค่ะ
พรุ่งนี้สามีบอกว่าจะไป
พรุ่งนี้สามีมาหาเลยเหรอคะ
จ่ายค่าเทอม
ผมรอบ100 วันพอดี
จะไปจ่ายค่ารถเหรอคะ
ค่าเทอม
อ๋อจ่ายค่าโอ้โหปล่อยให้ตายแก่เถอะค่ะพี่อาร์ตวันหลังไม่ต้องให้นางแล้วค่ะมีเท่าไหร่ให้ผู้ชายหมดดูสิ
ใช่
ไม่
เรามาทางฝ่ายชายกันบ้างค่ะรางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมแห่งปี
ดูแลกัน
9.5 นิ้ว
ฮะ คนอะไรพิการมี 9.5 นิ้ว
ใช่ค่ะได้รับเบี้ยคนพิการตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะน้องก็พิการนะคะได้แก่หมายเลข
อ๋อ
หมายเลข
เต็ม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 15ค่ะ ดิฉันนี่แหละค่ะหมายเลข15แต่ว่าป้ายหลุด
ให้ตัวเองก็ได้เหรอ
ให้ตัวเองกับคุณแม่บอกให้ตัวเองก็ได้
อุ้ยหมายเลข 15อ่ะโชว์ตัวหน่อยค่ะ
ใช่
ตอนแรกเดินมานึกว่าเขาปาร์ตี้ชุดนอนกันเหรอ
อุ๊ยคุณพี่
แต่เห็นรองเท้าวิบวับแต่ตาเอาคงไม่ใช่
โอเคอ่ะได้ให้แหวนอยู่วงหนึ่งค่ะ เป็นพวกดิฉันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้แก่หมายเลข5ค่ะ แต่งตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ไม่ทราบว่า
รบกวนขึ้นบนระเบียงแล้วก็กระโดดลงไปเถอะค่ะ
เงินในซองนี่พอค่าเช่าชุดไหมคะ
ไม่พอค่ะ
ฉีกขาหนึ่งที
เป็นคุณหมอนะคะ
หมอสัน
ไม่ใช่ค่ะหมอผีค่ะ เป็นหมอผีจากปากน้ำโพนะคะน้องพัชชาขึ้นมอบรางวัลเกียรติยศ
อันนี้
ขอเชิญหอมแก้ม
เทียนไปลนคางใครนะ
ขอเชิญหอมแก้มไม่ใช่หอมแก้มน้องพัชชาหอมแก้มพี่อาร์ตค่ะเพื่อเป็นเกียรติยศต่อวงตระกูลรางวัลก็หมดลงแล้ว
หมดแล้วเหรอยังซองยังเหลือเลย
อ๋อรับแทนเถอะค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
หมดเวลาค่ะ รางวัลเป็นพิเศษเลยอันนี้
นะคะ
รางวัลแต่งกายดียั่วเย่แห่งปี สวีทหวานวิววิวเหมือนคนไม่เคยมีสามีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนพอได้สามีก็อ่อยสามี แล้วก็ทำท่าระริกระรีเหมือนไม่เคยมีสามีมาก่อน
เดี๋ยวก่อน
11ค่ะ รู้ตัวเลยรู้ตัวเลย
เขาว่ายั่วเยที่สุดในงานแล้ว
โอ้โหว้าย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ขออนุญาตนิดนึงเอากระเป๋าออกนะคะมันมองเห็นไม่ชัด
โอ้โห เธอมาด้วยน้องเจ็ดเต้าค่ะ
ขออนุญาตไม่ใช้มือรับนะใช้ร่องตรงกลางรับซองเสียบได้ไหมเอา
เสียบได้ไหมคะ
เสียบไม่น่าจะหลุด
อันนี้สามีติดไหมคะตอนเข้าไปติดไหมคะ ติดดมมาค่ะ ชื่ออะไรคะคุณลูก อ๋อปู่เป้เนาะไม่ค่อยบ้าผัวนะยี่ดอกเนาะโอ้โห
ศิษย์อาจารย์สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์หาผัวได้ดีๆทั้งนั้นเลยให้น้องๆเนาะ รางวัลเกียรติยศก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วขอบคุณท่านคณะกรรมการ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ยังมีของรางวัลอีกตายจริงคุณพี่คะ
งานนี้ได้เยอะมากเลย
คุณอาทุ่มทุนสร้างด้วยงบประมาณการจัดงานทั้งหมดกว่า 30 ล้านบาท
จริงเหรอ
ใช่ค่ะยังมีการแจก power bank มูลค่า 4,900 บาทถึง 40 เครื่อง เรียนเชิญท่านแรกเลยคุณลำติ้งซุปตาขึ้นรับรางวัลค่ะ
ทุกคนเหรอคะ ทุกคนเหรอคะ
คุณลำติ้งคะเดี๋ยวค่ะ
หนูก็ได้เหรอ
อวยพรกันทีละคน
โอ้ได้ด้วย
อวยพรให้น้องพัชชาและคุณพี่อาร์ตและครอบครัว
อันนี้แค่งานปีใหม่นะคะไม่อยากจะนึกถึงงาน
ขอบคุณมากค่ะ
พัชชา
มีความสุข
เรียกชื่อผิด
ยิ่งขึ้นไปค่ะ
หมดเวลาเชิญกลับบ้านได้ค่ะ
อ่ะคนต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะขอเชิญคุณ น้องปู่เป้นะคะ และก็สามีนะคะรับคู่กันเลยหนึ่งอันจะได้ไม่เปลืองค่ะ ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วค่ะ
เป็น power bank แล้วก็
อ๋อรับสองอันเลยพี่อาร์ตใจดีมากพี่อาร์ตคือสปอร์ตมากน่าจะเป็นสามีหนู ไม่น่าเป็นสามีลูกสาวหนูน้องต้องค่ะ โอ้โหอาเชิญ112บางว่าค่ะ
ด้วย
น้องต้องมาเชิญพูดอะไรนิดนึงให้กับเจ้าภาพค่ะ พี่พัชชาไม่ต้อง รีบแจกได้ไหมคะดิฉันยังไม่ทันคุยกับทาง ผู้รับเลยค่ะน้องต้องพูดอะไรให้คุณพัชชาและคุณอาร์ตและครอบครัวหน่อยค่ะ
ขอให้นะคะ เจ้าภาพจงเจริญค่ะ
ขอบคุณเชิญนั่งค่ะ พี่อาร์ตเดี๋ยวเราถ่ายคนที่มีสาระดีกว่านะคะดูท่าแล้วน้องก็ไม่มีสาระค่ะ
ลุกมาเลยนะคะ
เอาคุณอูมค่ะขอเชิญคุณอูมผู้จัดการดาราดังนะคะงาน136วันไม่เคยไปดูดาราเลยค่ะดูแต่กับกูนี่แหละกับกูงงมากคุณอูมมาพูดอะไรให้น้องพัชชานิดนึงค่ะพูดไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ ขอเชิญผู้บริหารศิวาลัยอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดผู้บริหารศิวาลัยอินเตอร์เลชั่นและผู้บริหารศิวาลัยในเครือทั้งหมดมอบเงินสนับสนุนให้อาจารย์เชตลอดทั้ง1ปี ยืมแต่ชุด บ้าจริงๆเนาะเป็นครูสอนภาษาไทยแต่ยืมแต่ชุดที่ร้านไม่รู้จะเอาไป
ทำอะไรคะ
เอาไปให้คนอื่นเช่าต่อ
แล้วก็ไม่เอาเงินค่าเช่ามาให้เรา
ไม่เอามาให้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อันนี้ เขาแจกกันเรียบร้อยแล้วค่ะดิฉันยังไม่ได้ให้คนข้างหน้า ของดิฉันยังไม่ได้เลยค่ะ ตายจริง โอเคขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็น power bank นะคะ 10,000 โวลต์ชาร์จได้ทั้งหมด4หัวใครหัวเสียสามารถรับ power bank ไปซ่อมหัวได้
หัวไหนขอดูเลยค่ะ
หัวเสียหัวบานมากการที่สองเลย
ทำไมไม่ใส่ชุดที่ร้านมาคะวันนี้
อันนี้ชุดที่ร้าน
แม่อีกเอาแม่ แม่อีกเอา
เต้นแล้วนอนเลย
อีกเอาพระอีกแล้ว
ในผู้ร่วมงานมีอิสลามด้วยแต่เขาก็อยากได้หลวงพ่อพัดค่ะเขาผีหลอกไม่ได้อยู่เขานั่งตรงข้ามเลยนะเขาเลยกลัวผีหลอกการ์ดตัวผีหลอกเหรอลูก อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดนะคะรุ่นรวยสะดุ้งผักบุ้งผักกระเฉด
อันนั้นร้านข้าวต้ม อันนั้นร้านข้าวต้มนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมามอบบทเพลงหวานซึ้งกลางกรุงกับเพลง
เงือกทองได้ไหม
อะไรนะ
เงือกทอง
เพลงเหรอ
โอเค
ไม่เคยฟังหรอ
ไหนลองสักเพลงสิ
มือกีตาร์ได้แต่มือกีตาร์
มือกีตาร์อยากร้องเพลงเงือกทองเหรอ
ไม่ใช่เราอยากฟังเราอยากฟังผู้บริหารศิวาลัยร้องเพลง
ร้องยังไง
ใครอยากฟังผู้บริหารศิวาลัยร้องเพลงขอเสียง
เดี๋ยวเพลงอะไรก่อน
เอกชัยก็ได้ค่ะ
นั่งรอเธอที่ปากพนังเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละเปิดเลย
นั่งรอเธอ ที่ปากพนัง อยู่นานแล้ว
ทำท่า
นางเงือกดีค่ะนางเงือกนางเงือกออก
ถ้าอยู่นานแล้วก็ลงเลยค่ะ
ลงอินเตอร์มากเลยค่ะกดตรงนี้ได้เลยล่ะคะ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็นอนนะคะนอนฟังค่ะ
นางรอเธอ
เพลงจะมาแล้วค่ะน้องพัชชา
อยู่นานแล้ว
เห็นโทรศัพท์ไหม
มีตังซ่อนอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ
อุ้ยอย่าบอกใครตังเราคุณพ่อให้ติ๊กมา นะคะขอบคุณคุณพ่อด้วย
ตื่นเต้นมาก
มีใครจะเกทับไหมคะ
รังคิวอะไรก่อน
สวัสดีค่ะยังมาทันนอนกันบอพี่
จากกทม
มีตำนานเล่าขานเรื่องหนึ่ง
หนาวมากเลย เริ่มดึกก็เริ่มหนาว
มีกระเทย
งา
ขอหล่อๆได้ไหมขอหล่อ
ที่เขาคิดถึง
ช่วยหน่อยช่วย
และยังรอ
อยู่ไหนอะ ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ฉัน เป็นเพียงรูปปั้น
ไม่เอาเดี๋ยวมันลง
ที่ทนแดดลม นั่งรอเธอที่จะมี ลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา